สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ ตอนนี้เฟื่องก็อยู่ที่บ้านโนนสายนะคะ ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ วันนี้เฟื่องก็พามาชมวิถีชีวิตชาวนานะคะ บรรยากาศการเกี่ยวข้าวค่ะวันนี้ รถเกี่ยวข้าวค่ะ ทุกวันนี้ก็ต้องใช้เครื่องจักรนะคะ ตอนนี้ก็เกี่ยวมือกันไม่ไหวค่ะ บางเจ้านะคะก็เกี่ยวแบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาไปขายที่โรงสีเลยนะคะ บางส่วนก็จะเก็บไว้ตากแดดนะคะ พอตากแดดเสร็จก็เอาขึ้นเล้าค่ะ ก็จะเก็บไว้กินทั้งปีนะคะ เวลาเราจะกินแล้วก็เอาไปสีที่โรงสีค่ะ นี่นะคะ แถบนี้ก็เกี่ยวแล้วค่ะ เหลือแต่นาด้านในนะคะ ด้านริมถนนก็จะเกี่ยวก่อน เพราะว่าก็จะต้องผ่านนาด้านริมถนนนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ นาที่อยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะเริ่มเกี่ยวก่อนแล้วค่ะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ฤดูนี้ค่ะ บรรยากาศการเกี่ยวข้าวค่ะ วันนี้เก็บคลิปมาให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ